ห้า ทัศนคติที่คุณควรมีเพื่อมีชีวิตที่ดี ทัศนคติและมุมมอง เป็นเรื่องที่สำคัญที่กำหนดชีวิตของเราอยู่ไม่น้อย เพราะสองสิ่งนี้เปลี่ยนวิธีการที่เรามองโลกรอบข้าง ไปตลอดจนถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ด้วยเหตุนี้บรรดาเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองมักจะหยิบสองเรื่องนี้มาพูดเป็นแก่นสำคัญมากกว่าเรื่องไหนๆ และต่อให้บางคนอาจจะมองว่าเรื่องทัศนคตินี้ส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงานหรือสร้างธุรกิจ แบบเดียวกับตอนนี้ที่พวกหนังสือและคอร์สแรงบันดาลใจสร้างล้านอะไรจนเกลื่อนตลาด แต่เอาจริงๆแล้วทัศนคตินั้นสัมพันธ์และประยุกต์ใช้กับชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน ผมเลยขอหยิบทัศนคติสำคัญสำคัญที่มักถูกหยิบมาพูดถึงบ่อยๆ มาแนะนำกันครับ ข้อหนึ่ง ไม่มีอะไรในโลกนี้ perfect แม้ว่าเราจะพยายาม control อะไรมากแค่ไหน แต่ว่ากันจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันก็จะมีจุดเล็กจุดน้อยให้ติดอยู่เสมอ การคิดอะไรได้ว่าไม่มีอะไรที่สมบูรณ์ ก็จะทำให้เรารู้จักที่จะมองหลายๆอย่างด้วยความพอใจ ง่ายขึ้นกว่าเดิม แทนที่จะต้องนั่งติดโน่นหงุดหงิดนี่ และเปลี่ยนมามีความสุขกับสิ่งที่มีดีกว่า ข้อสอง คนเราต้องพบกับความผิดหวัง แม้ว่าหลายๆคนจะพยายามผลักดันให้เราตั้งเป้าหมาย ตั้งความหวังให้กับตัวเอง แต่ที่เราต้องเตือนตัวเองไปด้วยก็คือ ยังไงก็ตามมันก็ยังคงยากที่เราจะสมหวังไปเสียทุกอย่าง การเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าชีวิตเราก็มีสิ่งที่พลาดหวังอยู่เป็นประจำ ก็จะช่วยให้เรารับมือกับหลายๆอย่างได้ง่ายขึ้น และเอาจริงๆแล้ว ชีวิตเราก็ยังมีอีกหลายอย่างที่สมหวัง เพียงแต่เราไม่ได้มองมัน หรือไม่ก็มองเห็นแต่สิ่งที่พลาดหวังมากกว่านั่นแหละ ข้อสาม ความสำเร็จไม่มีถ้าไม่รู้จักล้มเหลว ใครๆก็อยากจะมีความสำเร็จ และน้อยคนที่จะอยากเจอกับความล้มเหลว แต่ในความจริงถ้าเราไปถามคนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนที่ก้าวหน้า แทบทุกคนจะพูดเหมือนเหมือนกันว่า พวกเขาต้องผ่านความยากลำบากมาเท่าไหร่ ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะแค่ไหน ทำผิดพลาดมาไม่น้อย แต่ก็เพราะความล้มเหลวนั่นแหละ ที่สอนให้พวกเขารู้จักปรับตัว เรียนรู้ และแก้ไขให้ตัวเองเก่งขึ้น งานที่ทำดีขึ้น จนกลายเป็นเหมือนสัจธรรมที่ว่า ถ้าอยากสำเร็จก็ต้องพร้อมที่จะล้มเหลวให้เป็นนั่นเอง ข้อ สี่ ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงไม่มีวันมาก่อนการลงมือทำ หนึ่งในคำพูดที่ผมชอบมากคือ ความสำเร็จไม่มีวันมาก่อน สิ่งที่เรียกว่างาน มันเป็นเหมือนการกระตุ้นให้เรารู้อยู่เสมอว่า ความสุข ความสำเร็จ หรือสิ่งที่เราหวังไว้นั้น จะเป็นความฝันหรือคำพูดลอยๆ โดยไม่มีวันจะเป็นความจริง ตราบใดที่เรายังไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง ด้วยเหตุผลนี้ เขาถึงบอกว่า นอกจากคิดแล้วเราต้องลงมือทำด้วย ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดี อยากหลุดออกจากปัญหา เราก็ต้องเริ่มทำอะไรสักอย่าง เพราะการอยู่เฉยๆ มันก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นแน่ ข้อ ห้า การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และเราก็ไม่เคยที่จะรู้ไปทุกเรื่อง ปัญหาของคนจำนวนมากเมื่อโตขึ้นคือ ความชะล่าใจว่าเรารู้ดีแล้ว เข้าใจทุกอย่างดีแล้ว จนปิดประตูการเรียนรู้ไปทั้งที่ จริงๆ โลกของเรายังคงขับเคลื่อน ไปข้างหน้าและเช่นเดียวกับสิ่งรอบตัวเรา ที่รังสรรค์ความรู้ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ แม้แต่สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน มันก็ยังมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นให้เราสามารถเรียนรู้ได้อยู่เสมอ การไม่เปิดตัวเองให้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการตั้งกำแพงทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเรียกว่า เป็นการตัดโอกาสตัวเองอย่างมาก ยิ่งถ้าใครคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น ก็ยิ่งเป็นการเปิดช่องให้คนที่มาทีหลัง สามารถวิ่งแซงเอาได้ง่ายๆ นอกจากนี้แล้ว ถ้าใครสามารถเรียนรู้ได้เรื่อยๆ ก็จะยิ่งทำให้ตัวเองมีมุมมองมากขึ้น ต่อยอดความรู้ได้มากขึ้น ซึ่งก็จะนำไปสู่การสร้างชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อที่จะไม่พลาด podcast การพัฒนาตัวเองครั้งต่อไป ก้าวสู่ความมั่งคั่ง ขอบคุณและสวัสดีครับ